ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างเอกลพบุรีครับ วันนี้ ผมอยู่ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะครับ เป็นคลองที่ ลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้างหลังผมน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ คลองเนี้ยก็จะเป็นคลองที่ อ่าเป็นคลองน้ำทิ้งที่เป็นน้ำของคลองสาขานะครับ ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ พอเวลาเปิดน้ำแรงๆนะครับปลาก็จะดันขึ้นผ่านคลองนี้นะครับ สังเกตก็จะมีปลาขึ้นสวายขึ้นเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวมาลอง ลอยเรือครับ วันนี้ ต้องลอยเรือยิงครับเนี่ยสวายขึ้นครับ ต้องลอยเรือยิงดูครับว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับ กับปืนบกนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองยิงดูครับ เดี๋ยวต้อง อาจจะลองตั้งกล้องดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่า จะได้ปลาอะไรบ้างครับ แต่หมายนี้ก็น่าจะเป็นสวายครับ สวายแม่น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้นไวมากครับ เดี๋ยวก็ต้องลองยิงดูครับขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ โอเคครับ ลองติดตามมันครับ หวายเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
สวัสดีครับ วันนี้มากับ เอ้า
นี่ครับ นี่ครับ
โดนไหมอ่ะ
นี่ครับ มันไม่โดนนะครับ
โดนไหมอ่ะ
เนี่ย
โดนไหมอ่ะ
เนี่ย
โดนไหมอ่ะ
วิ่งเนี่ย เนี่ยสายวิ่งเนี่ย
นั่นไง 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 อืม
เนี่ย
อืม
ครับ
อ้าว โดนครับ โดนครับ
ไปแล้วครับ
โดนครับโอ้ย
นี่ครับ นี่ครับ
โดนจุดสำคัญครับ มาแล้ว โดนจุดสำคัญ
เนาะ
ไม่ค่อยวิ่ง ฝีมือจริงว่ะ
โอ้โหจะตายกัดขัดกระดูก นี่ครับ
นั่น
นี่ครับ เรียบร้อยขัดกระดูก ขัดกระดูก ตัวที่สองแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่สองแต้ม หนึ่งชั่วโมง
ก็ สองแต้มนะครับ เดี๋ยวพอแบ่งกับลุงนายนะครับ วันนี้สองคน อืม เป็นสวายแม่น้ำของแท้นะครับ ทรงจะเร็วๆยาวๆสายยูนะครับ เหมือนสายยู ก็ได้ผลงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับสองสวายน้อย แล้วเท่าไหร่เนี่ยลุงนาย
ประมาณโลสอง
ไอ้ตัวนี้ขัดกระดูกหาง นี่
ถึงว่าไม่ค่อยวิ่งเลยอะ
อืม เข้ากลางกระดูกเลย โอเคครับ
รอเลยอะ รอเลย นี่ครับ เป็นปากแม่น้ำอันนี้เจ้าพระยานะครับ ที่เรายิงก็จะเป็นคลองสาขา ที่เขาเปิดประตูน้ำมาครับ โดนครับ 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 โดนครับ
ติดสายเบ็ด ติด สายเบ็ดใครวะ อันนี้ได้หนึ่งตัว ไอ้เหี้ย สายเบ็ดระแวง วิ่งไปติดสายเบ็ดระแวง เอ้า หมุน <laughs> วิ่งไปติดสายเบ็ดระแวงใครวะ โอเคครับ ครับก็ สรุปผลงานนะครับวันนี้ เย็นเลยครับผมมายิงสวายที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับก็จะเป็นคลองสาขานะครับไหลลงนะครับ มันก็จะมีปลาสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวนขึ้นมาจากฝูงบริเวณ หน้าอ่าวนะครับ เราก็เลยมาซุ่มเอาเรือซุ่มยิงนะครับแต่ว่าสวายน้ำ ลักษณะเนี้ยมันจะขึ้นไวหน่อยนะครับ ก็ต้องอ่ายิงให้ไวนะครับยิงตัดน้ำให้ไว นะครับอ่านหัวปลาให้ออกว่าปลาขึ้นลงทางไหนนะครับว่าเราจะยิงตัดเท่าไหร่นะครับก็วันนี้สรุป ผลงานสวายนะครับนี่เป็นตัวที่สามนะครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณ สองโลกว่าๆนะครับ ก็ กินดีครับสวายแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นสวายแท้ก็จะเป็นทรงเนี้ยครับ ก็วันนี้สามตัวครับ ก็ได้ผลงาน เป็นที่น่าโอเคนะครับสำหรับสวายสามตัวนี้เดี๋ยวก็แบ่งกันกับลุงในเอาไปกินบ้านนะครับก็วันนี้ ผมช่างเอกลพบุรีก็ลาไปก่อนนะครับกับคลิป ยิงสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ช่างเอกลพบุรีด้วยนะครับแล้วก็ฝาก กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปวิดีโอมาให้ดูเรื่อยๆนะครับส่วนการตัดต่ออาจจะไม่ smooth บ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งตัดต่อเท่าไหร่แต่ก็มีผลงานให้ชมกันนะครับสำหรับสายยิงปลานะครับ สวัสดีครับ